สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาพบกันเช่นเคยครับกับ CPA PC-Center นะครับ เราก็มีการเฉลย ข้อสอบทุกครั้งที่มีการทุกครั้งที่มีการสอบนะนะครับ เรามี YouTube เป็นของตัวเองนะครับทำมา สิบ ปีแล้ว ไปดู YouTube YouTube ฟรีนะฮะ เรามีคลิปให้ดูเนี่ยสามร้อยกว่าคลิปครับ มีสอบ หนึ่ง สอบ สอง กฎหมาย หนึ่ง กฎหมาย สอง กฎหมาย สอง จะเยอะหน่อยนะฮะนะครับ ดูฟรี หลายคนดูฟรีแล้วสอบผ่านโดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับนะให้ไปดูเลยนะครับ ไม่มีข้อจำกัดอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเเรามีการเก็งข้อสอบครั้งนี้ไปดูนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ เ, เรื่องแรกที่พูดถึงก็คือว่าด้านด้านสอบบัญชีก็คือเรื่องอการดำเนินงานต่อเนื่อง เป๊ะเลยฮะแล้วก็สินค้าคงเหลือน้ำท่วมบอกให้เป๊ะเลยฮะสองข้อเนี่ยนะครับไปดูเฉลยข้อสอบเมื่อวัน วันอังคารที่ผ่านมานะครับ นะครับผมบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียบางคนไม่ยอมใส่ใจตรงนี้นะครับตรงเป๊ะเลยส่วนคอมพิวเตอร์นั้นจริงๆผมบอกว่าเจาะแอปใช่ไหมครับแต่ผมบอกว่าอย่าทิ้ง gen นะ gen ที่เจาะผมบอกว่าการควบคุมเข้าถึงตรงเป๊ะนะครับและมาตรฐานการสอบบัญชีสามหนึ่งห้าเกี่ยวกับสารสนเทศออกเป๊ะสามแค่สามแต้มครับนะฮะแล้วก็ ซี ดี ก็ออกนะครับนะ การ backup ข้อมูลอันนี้ก็ออกนะครับนะโอเคนะครับนะโอเควันนี้เนี่ยนะจะมาเฉลยข้อสอบนะครับนะฮะอ่าวันนี้จะมาเฉลยข้อสอบนะครับ อ่านะครับวันนี้จะเฉลยข้อสอบนะฮะเฉพาะด้านคอมนะครับผมเฉลยเสร็จเมื่อวานนี้แล้วนะครับเฉพาะด้านคอมนะครับนะโอเคครับมาดูฮะด้านคอมเป็นไงครับนะ นะครับ ก็เวลาดูดูเฉลยข้อสอบแล้วไปดูที่เก็งข้อสอบนะครับว่าอาจารย์พูดตรงหรือเปล่าอะไรยังไงหรือมึงอวยตัวเองอ่าไปดูนะฮะคือจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าเวลาเก็งข้อสอบนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าข้อสอบจะออกอะไรนะครับแต่ว่า อย่างที่อย่างที่บอกล่ะมันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกนะครับเราไม่รู้กันก็การออกข้อสอบสภาเพราะเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะเราก็เก็งตามที่ควรจะออกนะครับโอเคมาดูข้อที่หนึ่งครับนะอันนี้เฉพาะด้านคอมนะครับเฉพาะด้านคอมนะครับ ข้อ นะ ข้อสามนะข้อสามถือเป็นสามไม่ใช่สามไม่ใช่สามจุดสามนะครับเป็นสามจุดหนึ่งนะครับนะนะฮะตัวนี้ ข้อแรกนะครับนะสิบแต้มนะครับเขาให้ระบุการควบคุมทั่วไปในระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้องและข้อเสนอแนะตามตารางต่อไปนี้ข้อละสองแต้มเป็นสิบแต้มนะครับนะมาดูข้อที่หนึ่งครับนะอ่าผมขยายใหญ่นิดนึงแล้วกันนะโอเค นะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือบอกว่ามีการกิจการมีการจัดทำรายงานอายุลูกหนี้ผิดพลาดพนักงานบัญชีก็เลย แจ้งขอให้พนักงานไอทีแก้ไข วิธีการคำนวณอายุลูกหนี้ด้วย โดยไม่รับอนุญาตนะครับบอกว่ามีนะมีตัวนี้เกิดขึ้นครับ นี่ครับ โดยไม่รับอนุญาต นะครับโดยไม่รับอนุมัติจากผู้จัดการฝ่ายบัญชีนะครับ การควบคุมทั่วไปที่เกี่ยวข้องก็คืออะไรครับ ชื่อเรื่องเขาให้ระบุชื่อเรื่องครับคือการควบคุมการเปลี่ยนแปลงแก้ไขระบบงานสารสนเทศครับนะคือข้อเสนอแนะก็คือว่าเขาให้บอกรายละเอียดว่าจะเสนอแนะอย่างไรการที่แบบไปขอโดยไม่มีการอนุมัติอย่างเงี้ยไม่ถูกครับนะคุณต้องมีใบ request ครับนะผมพูดให้ฟังสั้นๆนะคุณต้องมีใบทำ request ไปแล้วก็ขออนุมัติจากเจ้าของระบบงานก็คือผู้บริหารฝ่ายบัญชีนะครับนะโดยใบ request นั้นจะต้องมีชื่อผู้ขอผู้อนุมัติวันที่ขอนะครับนะทำส่งไปที่ฝ่าย ไอ ที นะครับเพื่อให้เขาดำเนินการแก้ไขนะครับนะนะครับ ในใบอนุมัตินั้นจะต้องมีลายเซ็นของผู้มีผู้บริหารของฝ่ายฝ่ายบัญชีด้วยนะครับโอเคนะครับอันแรกแค่นั้นไม่ยากข้อนี้นะครับมาดูข้อที่สองครับนะมีพนักงานคนหนึ่งเป็นพนักงานเก่าอยู่บริษัทมานานนะเดิมเนี่ย เป็นผู้บริหารดูแลฝ่ายบุคคลกับฝ่ายบัญชีนะครับและก็ใช้สิทธิ์อันเดียวกันในการเข้าสองระบบนี้ ครับต่อมาย้ายมาเป็นผู้บริหารฝ่ายบุคคลเพียงที่เพียงงานเดียว นะต่อมาย้ายมาเป็นผู้บริหารฝ่ายบุคคลเพียงงานเดียวแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขสิทธิ์ครับสิทธิ์ยังไม่แก้ไขเลยฮะ ดังนั้นหมายความว่า คนคนนี้สามารถเข้าระบบงานบัญชีได้ด้วยนะโอเค เรื่องที่เกี่ยวข้องคืออะไรครับเป็นการควบคุมการรักษาความปลอดภัยด้านเชิงตรรกะคือ logical ผมบอกไงว่าข้อนี้ออกข้อสอบเห็นไหมไปดูเฉลยข้อสอบไปดูที่เก่งข้อสอบนะผมบอกเรื่องการควบคุมเข้าถึง logical นี้ออกข้อสอบแน่นอนออกจริงโอเคไหมฮะ ข้อเสนอแนะคืออย่างนี้ครับ พนักงานแต่ละคนไม่ควรใช้สิทธิ์ร่วมกันนะครับอย่างไรก็ตามเวลาเขาย้ายแผนก นะโดยหลักการแล้วจะต้องมีการลบ delete สิทธิ์ของบุคคลนั้นออกจากฝ่ายงานเก่าที่เขาดูแลทันทีหรือเปลี่ยน password ทันที เมื่อเขาย้ายมาดูแลฝ่ายบุคคลแล้วต้อง delete password เก่าเปลี่ยน delete สิทธิ์ทิ้งแล้วก็กำหนดสิทธิ์ที่ให้ใหม่เลยนะครับสิทธิเดิมนั้นมันมันไปเข้าฝ่ายบัญชีได้ด้วยไม่ถูกต้องครับต้อง delete ทิ้งเปลี่ยนเลยฮะเปลี่ยนสิทธิ์ให้เข้าได้เฉพาะฝ่ายบุคคลเท่านั้นนะครับต้องเปลี่ยนทันทีที่มีผลในการ ในการย้ายแผนกนะครับนะวันนั้นเลยนะครับนะจากนั้นก็มาดูครับเนี่ย มีพนักงานของบริษัทเนี่ยเก็บ ยู เอส บี ได้แฟลชไดรฟ์พูดง่ายนะครับนะเก็บได้แล้วก็เอามาเสียบในระบบงานคอมพิวเตอร์ของบริษัท ทำให้ออฟฟิศถูกโจมตีด้วยมัลแวร์แสดงว่า แฟลชไดรฟ์ thumb drive หรือ ยู เอส บี นั้นมี มัลแวร์อยู่ด้วยนะครับนะเกี่ยวกับด้านไหนครับด้านการบริหารและการจัดการรักษาความปลอดภัยระบบสารสนเทศครับเกี่ยวกับด้านบริหารนะครับโอเคนะ อันคือจะแนะนำว่าเวลาพูดเนี่ยพูดที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคุณต้องพูดเยอะๆหนึ่งครับติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเพื่อป้องกันมัลแวร์ทุกชนิดสองครับกำหนดนโยบายของบริษัทออกมาเลยว่าห้ามนำ ยู เอส บี ภายนอกมาใช้กับบริษัท สามครับเราต้องมีการ awareness training คืออะไรปลูกจิตสำนึกคือจัดสัมมนาปลูกจิตสำนึกจัดอบรมสัมมนานะครับปลูกจิตสำนึกพนักงานทุกคนว่าไม่ควร ไม่ควรทำเรื่องที่มันไม่ปลอดภัยต่อบริษัทนะครับอย่างเช่นบอกไปเลยครับว่าไม่ควรนำ ยู เอส บี ภายนอกมาใช้กับบริษัทว่าไปเลยครับเป็นการปลูกจิตสำนึกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะครับเขาเรียกว่า awareness training โอเคไหมฮะจากนั้นก็มาดู สามจุดสี่ ครับนะ คือระบบปิด ระบบปิดไปสองเดือนครับนะเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ห้องพนักงานขายนะครับเกิดน้ำรั่วเพดานเกิดน้ำรั่วจากเพดานลงมาทำให้เครื่องใช้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมทางกายภาพนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการกู้ระบบด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยเราก็ควรจะใส่ไปด้วยนะครับนะโอเคข้อเสนอนะครับนะ การเก็บเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกต้องนั้นต้องเก็บในห้องเฉพาะเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเขาเรียก server room นะฮะ ไม่ควรไปวางตามภายแผนกต่างๆนะครับ เพราะถ้าเก็บที่ห้อง server room นั้นจะมีระบบการป้องกันภัยความชื้นอุณหภูมิและความปลอดภัยน้ำไม่ซึมเข้านะสองครับนะเซิร์ฟเวอร์ ควรตั้งเซิร์ฟเวอร์ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากจุดเสี่ยงจุดเสี่ยงที่บอกว่าใกล้เพดานที่มีโอกาสน้ำรั่วหรือมีการใช้น้ำบ่อยๆควรจะหลีกเลี่ยงอย่าไปตั้งใกล้พื้นที่นั้นนะครับสามครับถ้าหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นทำไมครับคุณต้องมีระบบการแก้ไขครับเขาเรียกว่า backup backup and recovery การ backup นั้นคุณต้อง backup ทั้งข้อมูลและโปรแกรมเขาเรียกว่า backup ทั้งระบบนะครับนะ เวลา backup ปั๊บจะไปเก็บ แยกไว้ต่างหากไกลๆจากสำนักงานใหญ่นะครับนะแล้วเวลาเกิดความเสียหายเกิดขึ้น คุณก็ไปนำแผ่นนี้มา recovery ใช้ใหม่ครับเขาเรียกว่า recovery มาใช้ใหม่นะครับนะทีนี้มาดูข้อห้าครับนี่ อันนี้ก็ไม่น่าพลาดทุกคนน่าจะทำได้นะครับ คือพนักงานเนี่ยถูกแฮ็ก เมลออฟฟิศเนื่องจากพนักงานคนนี้ตั้งรหัสง่ายเกินไปครับเขาตั้งรหัสตามวันเดือนปีเกิดตัวเอง ซึ่งเขาไม่ควรทำ เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ คือการควบคุมรักษาความปลอดภัยเชิงตรรกะ เกี่ยวกับนโยบายการควบคุมการใช้รหัสผ่านครับ นะหลักข้อเสนอแนะก็คือว่าการกำหนด password นั้นต้องให้ยากต่อการเดาครับนะ password complexity เช่นอะไรครับ ความยาวต้องไม่ต่ำกว่า สิบสอง ตัวอักษรนะครับ ยิ่งยาวยิ่งดีนะฮะเพราะเดายากเจาะยากนะครับสองครับ การตั้งรหัสนั้นควรจะเป็นผสมครับ อักษรตัวเล็กตัวใหญ่ อักษรพิเศษเปอร์เซ็นต์ตัวตกใจ question mark ตัว sharp เข้าไปเงี้ยเขาเรียกว่าการตั้งรหัสต้องให้ยากต่อการเดาคือต้องผสมตัวอักษรนะฮะทั้งตัวอักษรทั้งตัวพิเศษ และที่สำคัญคืออะไรครับ เขาบอกข้อห้ามเลยฮะควรหลีกเลี่ยงคำที่สามารถเดาง่าย หรือเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเราเช่น ชื่อวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ห้ามตั้งเด็ดขาด ห้ามตั้งเด็ดขาดโอเคไหมนะครับโอเค จบ ยี่สิบ คะแนนครับ มาดูนี่ครับ ข้อที่สอง สองแต้มครับ ข้อนี้มันเคยออกแล้วก็ออกอีกเนาะนานๆออกทีนะ ถามความหมายความเสี่ยงสืบเนื่อง ซึ่งเนี่ยนะครับความหมายความเสี่ยงสืบเนื่องนะฮะนะครับก็คือว่าเขาบอกหมายถึงโอกาสที่ยอดคงเหลือทางบัญชี หรือประเภทของรายการ แสดงข้อมูลขาดข้อเท็จจริงเนี่ยซึ่งอาจมีสำคัญในแต่ละรายการหรือมีสำคัญเนี่ยเมื่อรวมกับการแสดงข้อมูลที่ขาดข้อเท็จจริงในยอดคงเหลือหรือประเภท รายการอื่นนะ โดยไม่คำนึงถึงการควบคุมภายในเข้าใจตรงนี้ไหมฮะ หมายความว่า ความเสี่ยงสืบเนื่องนั้น มันเป็นความเสี่ยงทางธุรกิจชื่อหนึ่งเขาเรียกความเสี่ยงธุรกิจ ซึ่งมันจะเกิดเฉพาะธุรกิจนั้นๆที่ไม่เหมือนกันเช่นถ้าเป็นธุรกิจ Export Import ก็มีความเสี่ยงเรื่องอะไรครับ Exchange Rate นะถ้าธุรกิจไออ่าอ่า ถ้าเป็นธุรกิจที่ขายสินค้าไฮเทคโนโลยีความเสี่ยงคือสินค้าล้าสมัยอย่างเงี้ยคือไม่คำนึงถึงการควบคุมภายในเลยนะครับนะคำนึงถึงธรรมชาติของธุรกิจนั้นๆซึ่งจะไม่เหมือนกันครับ บางทีเราเรียกว่าความเสี่ยงทางธุรกิจโอเคไหมฮะสองแต้มครับทีนี้มาดูความเสี่ยงสืบเนื่องครับมาดูข้อ สามจุดสาม ครับ สามจุดสาม นั้นนะฮะ เขาให้ความเขาให้สถานการณ์มาห้าข้อครับและให้ระบุนะครับความเสี่ยงสืบเนื่องครับ เขาให้สถานการณ์มาทั้งหมดห้าข้อเหมือนกันครับข้อละหนึ่งคะแนน ให้ระบุความเสี่ยงสืบเนื่องนะครับอ่าโอเคอันที่หนึ่งครับเขาบอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับเดิมบริษัทใช้ระบบสารสนเทศหลายระบบครับแต่ละระบบนั้นไม่เชื่อมโยงกันครับอ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่หนึ่งในที่เราเรียนเลยนะ ความเสี่ยงสืบเนื่องคืออะไรครับ นะครับระบบอาจไม่สามารถทำงานแบบบูรณาการ integrated ที่สมบูรณ์ได้นะครับจะส่งผลกระทบ กับการบริหารจัดการข้อมูลโดยรวมของ กิจการครับด้านสารสนเทศนะโอเคอันนั้นไม่ยากครับทีนี้ข้อที่สองครับคือผู้ตรวจสอบต้องการใช้ผลงานผู้ตรวจสอบภายในแต่ผู้ตรวจสอบภายในนั้นขึ้นอยู่กับ ซี เอฟ โอ อันนี้บอกเลยครับว่าความเสี่ยงกันนะครับ ทำให้การดูแลความปลอดภัยของผู้ตรวจสอบภายในไม่อิสระ คือผู้ตรวจสอบภายในคนนั้นไม่อิสระเพราะอะไรครับเพราะผู้ตรวจสอบอย่างเราเนี่ยเวลาไปตรวจสอบเนี่ยเราตรวจสอบทุกแผนกโดยเฉพาะแผนกบัญชีที่ ซี เอฟ โอ เขาดูแล ถ้าเราเอาผู้ตรวจสอบภายในมาใช้งานเนี่ย เขาเราจะใช้งาน ผู้ตรวจสอบภายในคนนั้นเขาจะกล้าคอมเมนต์หัวหน้าเขาไม่ ซี เอฟ โอ เขาไม่กล้าหรอกครับเขาเรียกว่าขาดความอิสระ เสร็จแล้วเขาเมื่อเขาไม่กล้าปั๊บก็เขาจะเสนอแนะการควบคุมภายในที่ไม่มีประสิทธิภาพครับขาดเลยฮะจะลดหย่อนจะปิดตาข้างเดียวบ้างนะครับอย่างเงี้ยนะครับโอเคประเด็นคือไม่อิสระทำให้เสนอแนะการควบคุมภายในที่ขาดประสิทธิภาพนะครับโอเคนะทีนี้มาดูข้อ สามจุดสาม ครับนะ บริษัทมีข้อมูลจำนวนมากแต่ไม่มีการจัดลำดับความลับของข้อมูลนะฮะธนาคารผมที่ทำงานอยู่นะเขาจัดเป็นวงเลยนะฮะ เช่นมีข้อมูลอยู่สองร้อยไฟล์เนี่ยเขาจัดความสำคัญ สูงกลางต่ำเลยนะอันนี้เหมือนกันครับเมื่อคุณไม่มีการจัดลำดับความสำคัญนั้น นะฮะ กิจการก็จะไม่รู้ว่าจะต้องควบคุมไฟล์ไหนที่มันสำคัญนะครับเขาจะไม่รู้เลยฉะนั้นความเสี่ยงคืออะไรครับ ข้อมูลอาจขาดความครบถ้วน นะครับ นะฮะขาดความปลอดภัย ไม่มีข้อมูลใช้เมื่อต้องการนี่แหละฮะเพราะอะไรคุณไม่มีการจัดแบ่งชั้นเขาเรียก classify ชั้นชั้นของความลับข้อมูลนะธนาคารผมนี่ไฟล์เยอะครับนะทีนี้ข้อ สามจุดสี่ ครับ ซื้อ license มาเพียงสอง license แต่ให้พนักงานหกคนใช้ร่วมกัน ก็แสดงว่ามีบาง license ที่ใช้ร่วมกันถูกไหมฮะ การใช้การที่พนักงานบัญชีใช้ license ร่วมกันนั้นบอกเลยอย่างแรกที่โดดเด่นคืออะไรครับ เวลามีคนเข้าไปแก้ไขข้อมูลในระบบ แอบเข้าไปแก้ไขทางทุจริต เราจะพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นใคร จะพิสูจน์ไม่ได้เกิดความสับสนและเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับเพิ่มความเสี่ยงในการเข้าถึงข้อมูลโดยไม่รับอนุญาตเพราะอะไรครับเพราะมัน สิทธิ์นี้ license นี้มันดูได้หลายคนฉะนั้น มันทำให้คนบางคนคิดในทางทุจริตครับเข้าไปแก้ไขเลยเพราะยังไงคนก็ไม่รู้ว่าเป็นใครถูกไหมครับเพราะใช้ license เดียวกันนะฮะอันนี้คืออีกข้อหนึ่งที่ aware ไว้เลยฮะผมอยู่ธนาคารในเรื่องนี้โอ้โหเรื่องสำคัญมากเลยห้ามทำเด็ดขาดเลยนะครับ สามจุดห้า ครับนะ บริษัทใช้โปรแกรมบัญชีโดยข้อมูลจะอยู่บนคลาวด์ซึ่งผู้ให้บริการโปรแกรมเพิ่งเปิดมาได้เพียงหนึ่งปีอันนี้ความเสี่ยงคืออะไรครับความเสี่ยงคือ ขาดความน่าเชื่อถือครับ นะฮะคนที่ให้บริการได้นี้ทำงานประสบการณ์แค่หนึ่งปีเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือในการให้บริการเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีการระบบมันล่มนะครับจะปรับปรุงยังไงจะบำรุงรักษายังไงเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์นะครับความเสถียรของระบบงานเนี่ยสำคัญนะเมื่อเขาทำไม่เป็นแก้ไม่เป็นเพราะประสบการณ์มันน้อยเนี่ยนะเมื่อระบบมันล่มเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับผู้ให้บริการรายนี้ไม่มีความพร้อมในการจัดการปัญหาได้อย่างรวดเร็วครับ ผลเสียตกอยู่อยู่กับคนที่ไปใช้บริการฮะ นะครับเพราะประสบการณ์มันเพียงแค่หนึ่งปีโอเคไหมฮะทีนี้มาดูครับอีกข้อหนึ่งที่ผมเก่งนะคุณไปดูอะไรที่ผมเก่งข้อสอบนะครับทุกที่ไลฟ์สดนะครับผมบอกว่าตอนหลังนี้สภาเขาหมดมุกในการออกข้อสอบเนาะค่อนค่อนข้างหมดมุกหมดมุกนะฮะนะครับไม่ออกเจนออกแอปส่วนใหญ่ออกเจนออกแอปสองอันนี้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ตอนหลังๆจะออกเลยครับมาตรฐาน รหัสสามหนึ่งห้า เกี่ยวกับการประมวลผลระบบสารสนเทศครับซึ่งข้อนี้ผมก็พูดไว้ในไลฟ์ในไลฟ์สดเก่งข้อสอบไปดูนะครับผมพูดข้อนี้ด้วยสามแต้มก็ยังดีนะฮะนะครับนะโอเคทีนี้เขาถามว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้สอบครับให้ท่านประเมินการทำความเข้าใจเกี่ยวกับทรัพยากรในการประมวลผลระบบสารสนเทศแบบบูรณาภาพ คำพูดนี้คุณไม่คุ้นเคยถูกไหมครับคุณเคยได้ยินแค่แค่คำว่าอะไรนะการบูรณาการแต่คำพูดนี้มีในมาตรฐานนะครับรหัสสามหนึ่งห้านะครับนะผมบอกต้องไปดูผมบอกไงเตือนแล้วในไลฟ์สดผมยังสอบบอกต้องไปดูนะครับโอเค ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากร ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรกับการทำความเข้าใจความเสี่ยงต่อการบูรณภาพสารสนเทศได้แก่ก็พูดง่ายว่าให้ผู้ตรวจสอบไปประเมินสิว่ามันมีความเสี่ยงยังไงบ้างเกี่ยวกับบุคลากรที่มาใช้งานระบบสารสนเทศหนึ่งครับ บุคลากรอาจจะขาดความรู้ความสามารถครับ มาดูเรื่องความรู้ความสามารถบุคลากรบางทีเขาไม่ได้เขาจบบัญชีมาบัญชีมาไม่คุ้นเคยกับด้านคอมพิวเตอร์ครับต้องมาติวเห็นไหมฮะที่ผมนี่มาติวเยอะนะฮะนะครับด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยเพราะผมทำตำรา ผมเป็นคนทำตำราขายที่ ที่สนามสอบเจ้าแรกตอนนี้ไม่ได้ขายเลยนะครับนะตอนที่ขายนี่ยอดอันดับหนึ่งของจุฬาเลยนะครับโอเคโอเคหนึ่งครับความเสี่ยงกันนะครับความรู้ความสามารถของบุคคลของบุคลากร นะฮะอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับด้านคอมพิวเตอร์ด้านกระบวนผลไม่คุ้นเคยนะความรู้ความสามารถไม่ไม่ถึงพูดง่ายต้องส่งไปรวมดังนั้นก็คือนี่ความเสี่ยงที่หนึ่งครับขาดความรู้ความสามารถนะครับสองครับ บุคลากรที่มีความรู้ด้านสารสนเทศอาจจะไม่เพียงพอฮะวันๆมีแต่เดบิตเครดิตนะครับพอมาเจอข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้อยจ้อยไปเลยฮะนะครับ ข้อสามครับและนะฮะและความเหมาะสมของการแบ่งแยกนี่คือเวลาเราแบ่งแยกหน้าที่พนักงานนะครับที่จะไปทำเกี่ยวกับเรื่องสารสนเทศนั้นบางที judgment ผู้บริหารอาจจะไม่เหมาะสมในการที่จะโยกคนนั้นโยกนี้ไปทำงานด้านนั้นด้านนี้นะฮะนะฮะมันจะมีด้านบันทึกข้อมูลด้านประมวลผลด้านมัดนี้อาจจะมีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบที่ไม่เหมาะสมครับอันนี้เป็นเรื่องที่ข้อสอบมันจะมีอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะโอเคนะครับนะทั้งหมดนี้ก็คืออะไรครับ ยี่สิบแต้มของด้านคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งก็ถ้าประเมินแล้วความยากง่ายเนี่ยผมคิดว่ากลางๆนะ กลางๆครับไม่ยากเกินไปครับถ้าจะยากก็คือเรื่องมาตรฐานสามหนึ่งห้าซึ่งเราไม่คุ้นเคยเนาะโอเคนะครับอย่าลืมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปจนจบนะครับอย่าลืมไปดู YouTube เรานะฮะ YouTube ดูฟรีบางคนอาจจะไม่รู้นะครับมีคลิปมากกว่าสามร้อยคลิปนะสอบหนึ่งสอบสองกฎหมายสองครับมีเยอะมากเลยนะแล้วดูฟรีแล้วท่านจะสอบผ่านโดยไม่ต้องเสียตังค์ครับโอเคนะครับให้คีย์คำว่า CPA-pc center หรือคีย์ชื่อผมพัฒนาบุญสุขเข้าไปก็จะเจอแล้วครับนะโอเคครับขอให้ท่านโชคดีและสอบผ่านครับนะตั้งหน้าตาสอบต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ